พระสงฆ์ในเขตตำบลจันดุงทุกรูป
เครื่องเสียงมากนะครับ
งานนี้ก็คืองานถวายภัตตาหารเพล พระสงฆ์มาเข้าสอบธรรมสนามหลวงด้วย แล้วก็ดีใจ โยมดีใจที่ได้มาร่วมถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติหน้าที่ ก็คือพระสงฆ์ปฏิบัติหน้าที่ในการสอบธรรม ทำภารกิจของพระคุณท่านเอง มาวัด
ดู
ความรู้ที่ร่ำเรียนมาในพรรษาเนี่ย
หล่อมาก
ใกล้จะออกพรรษาแล้วก็เลยมีการสอบ ถ้าออกพรรษา เชิญแขกมงคลคาถา ประมาณ 10 โมง
ตรงนี้ไม่ได้ใช้นี่หว่า ใช้แต่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ โอ้ แต่ตู้ลำโพงเยอะจริงๆ